สวัสดีครับ สวัสดีบรรยากาศตอนเช้าๆครับ วันนี้ก็พา ห่านมากินหญ้าครับ ปล่อยห่านมากินหญ้าบรรยากาศตอนเช้าๆ ครับบรรยากาศเช้าๆ เอาหัวอาหารให้กินบ่กินครับ กินแต่หญ้า บ่ให้กินหัวอาหารให้กินตอนเช้าก็ บ่ค่อยอยากกินกินแต่หญ้า กินนิดๆน้อยๆครับหัวอาหารครับผมที่ให้หัวอาหารกินตอนนี้ไก่กินอยู่ เทให้กินก็กิน อยู่สัก หน่อยหนึ่งครับแล้วก็กินหญ้า นี่ไก่เบตงกิน มักกินหญ้าหลายกว่าห่าน ครับ ห่านจีน ห่านจีน นะครับ ย่างเป็นฝูงฝูงห่านจีนครับ ก็มากินหญ้านะ กินหญ้าครับ ไผอยาก เอาไปตัดหญ้าหลังบ้านก็สนใจสอบถามได้ครับครับห่านจีน ห่านสีขาวนี่ผมเก็บไว้ ทำพันธุ์ก่อนครับ ห่านนี่ สายพันธุ์เป็นห่านจีนครับ ผมก็ไปรับมาจาก ศูนย์วิจัยและพัฒนาสัตว์ปีกกบินทร์บุรีครับ ห่านลูกห่านชุดนี้ ใครอยากแบ่งมาเลี้ยงก็เอาไปขยายพันธุ์ต่อก็ เข้ามาเยี่ยมชมได้ครับ ที่ อำเภอศีขรภูมิจังหวัดสุรินทร์ สำหรับลูกห่าน อยากไปขยายพันธุ์ ไว้เฝ้าสวนเฝ้าหยังก็ มาเข้ามาเบิ่งได้ครับ ครับกินหญ้าดีดีครับ ถ้าไผสงสัยว่าห่าน มาห่านเป็นห่านสายพันธุ์ใดห่านสายพันธุ์จีนครับห่านสายพันธุ์จีน กินหญ้าดีดีครับกินหญ้าเก่งพร้อม หัวอาหารนี่บ่ บ่เปลืองเลยครับกินแต่หญ้านี่ครับกินอิ่มแล้วก็นอนเล่นครับ บรรยากาศตอนเช้าๆครับ ปล่อยห่านกินหญ้า กินแล้วเพิ่นก็ไปนอนเล่นเดะนะเพิ่น นอนเล่นตื่นมาก็มากินไม้นี่ครับนี่ครับดู ความน่ารักแสนรู้เลี้ยงไว้เฝ้าไร่เฝ้าสวน นี่ครับ ต่อไปผมก็สิขยายพันธุ์ ห่านครับ ขยายพันธุ์ห่านจีน ในอนาคต ตอนนี้ที่ฟาร์มก็มี ที่วางแผนโปรเจกต์ช่วงนี้มันเป็นหน้าร้อนเนาะ ก็เลยบ่ได้ขยายพันธุ์ต่อ ก็สิมี ไก่บราพรีมันล็อกครับ ไก่ไข่สายพันธุ์แท้ ไก่บราพรีมันล็อกก็สิขยายพันธุ์ แล้วก็มี อ่า ไก่โลดไทยครับ ไก่ไข่สายพันธุ์แท้คือกันครับ ไก่โลดไทย ไก่ไข่สายพันธุ์แท้ แล้วก็ เป็ดหัวจุก เป็ดหัวจุก ก็สิ ขยายพันธุ์คือกันครับ เป็ดหัวจุก แล้วก็ อนาคตต่อไปก็ สิมีไก่เบตงครับ ไก่เบตงที่ ถ่ายให้เบิ่งเมื่อกี้นะครับ ที่ไปกินหัวอาหารนะครับ ก็สิขยายพันธุ์ต่อคือกันครับ ขยายพันธุ์ต่อ ขยาย เป็นฟาร์ม ตอนนี้ก็ ยังบ่ทันมีเวลาเต็มที่ ก็ ต่อไปอนาคตถ้า มีเวลาก็ มีเวลาเป็นของเจ้าของอะครับ ตอนนี้มันเวลามันบ่ได้เป็นของเจ้าของร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ยัง ยังเฮ็ดงานประจำอยู่ ถ้ามื้อใดมื้อหนึ่งที่สามารถลาออกจากงานประจำได้ก็ สิมาเฮ็ดฟาร์ม ครับ โปรเจกต์ ทำฟาร์มอยู่บ่สุรินทร์กับอุดรครับ บ่แน่นอนอาจสิไปอยู่ที่อำเภอน้ำโสมจังหวัดอุดร บ้านเกิดแล้วบ่ได้ก็เอามาอยู่สุรินทร์ครับ ไปก็สิเอานกยูงอินเดีย นกกระจอกเทศครับ เบิ่งไว้แล้ว เบิ่งไว้อนาคตว่าสิ สิเลี้ยงลองเบิ่ง นกจอกเทศ นกยูงอินเดีย ก็ กวางซูซ่าครับ กวางซูซ่านี่ก็ เบิ่งไว้แล้ว ตอนนี้เบิ่งไว้ก็สิเลี้ยงไว้เบิ่งสวยงามครับ เพราะว่า ด้านการตลาดนี่ก็กวางซูซ่านี่ก็ยังบ่ทันแพร่หลาย เขายังเป็นการเน้นขายเขาอยู่ครับ เน้น เน้นจำหน่ายเขาอ่อนอยู่ เขากวางอ่อนอยู่ ยังบ่ทันเป็นสัตว์เศรษฐกิจปานใด นกกระจอกเทศก็ ก็ยังบ่ทันเป็น เศรษฐกิจยังบ่แพร่หลายเท่าใดครับ ยัง ยัง ยังก็ ยังบ่เป็นที่นิยมการบริโภคเนื้อหรือบริโภค ส่วนต่างๆ เพราะว่าราคาก็ค่อนข้างสูง แต่ว่า ผมอยากทดลองเลี้ยง นกอีมูจั่งซี้ครับ อยากทดลองเลี้ยง ลองเบิ่งครับ ในอนาคต ตอนนี้ก็ เลี้ยงห่านไปก่อนครับ เลี้ยงห่านนี่ครับ กินหญ้า กินหญ้ากินหยังครับ นี่ อนาคตบ่แน่บ่นอน ครับกินหญ้าดีดีครับ เลี้ยงง่ายครับเลี้ยงง่ายบ่ต้องห่วงเลี้ยงง่าย ป้องกันไล่หมาตักเตือนคนเข้ามาในสวนได้พร้อมครับ ไผมีพื้นที่หลังบ้าน ไผมีพื้นที่หลังบ้านก็ สามารถ นำไปเลี้ยงให้กินหญ้ากินหยังได้ครับ มีสีขาวครับสีเหลืองนี่ใหญ่มาเป็นสีขาวครับส่วนสีไอ้ เทาๆลายๆนี่ใหญ่มาเป็น สีเทาครับสีเทาเป็นห่านสีเทานะครับ ส่วนมากคนก็บ่ค่อยนิยมบริโภคปานใดครับห่านจะเป็นการเฝ้าสวนเลี้ยงสวยงามนะครับ ก็เสียก็อาจสิ ร้องเสียงดังแหน่ครับร้องเสียงดังแหน่ ร้องจะมีเสียงดังแหน่จักหน่อย บรรยากาศ เช้าเช้าน้องจีนครับ หากินหญ้าครับ นอนเล่นแล้วกินอิ่ม นี่ก็บ่มีหยังหลายครับมาถ่ายลูกห่านลูก นี่ให้เบิ่งซื่อซื่อครับ